ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ การหาปลานะครับวันนี้เมื่อวานแท้ครับพี่น้องนะครับช่วงแรกๆครับ
ปลาใหญ่ดึง ปลาใหญ่ดึง มันบ่ตึกล่ะ อืม
ครับฟ้าน้ำล้นน้ำไหลค่อยๆนะครับ
เห็นบ่เนาะ บ่ต่ำเลย อย่าได้ไปเลยดิ
ส้นอยู่อยู่วะ มุนดีล่ะ
อย่าบ่อยู่นั่นติบ่ต่ำเลย
ตามบ่ เบิ่งครับห่าวกันมานะพี่น้อง นี่ได้ไฟมันหอดพี่ล่ะ
แม่นบ่วะ
แหมน เบิ่งสีมีโต้บ่ครับพี่น้อง ครับมีบ่ล่ะขาวขาวขึ้นมาแล้วพี่น้องหนึ่งสองนะครับ นี่ครับ ขาวขึ้นมาแล้วครับ ขาวขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ข้างล่างโอ้มาอยู่ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ
บ่ได้ปิ้ง
ถือว่ามาอยู่ครับแฮนี่ วันนี้มาสีคนครับพี่น้องนะครับหลังจากเลิกงานแล้วครับ บรรยากาศค่ำๆนะครับ
บ่ตึกบ่ตักเลย
ครับ
คนกินงูเลยแล้วคุณ
เจบรรยากาศนะครับช่วงน้ำลงในฝายน้ำล้นน้อยๆครับพี่น้อง
สมใกล้ เขาใกล้บ่อยู่ บ่อยู่ดอก
ปลากระโดดอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามาทำอะไรครับน้ำแห้ง
เอาข้าวไปใช้หมดเลย
มาอะไรกันมา
บ่มีเลย บ่มี
ดูกำแหงปลากระยัง นะครับ
โอ้ย
พี่โตครับโอ้ถือว่าหมานะครับพี่น้องขาวมาเลยครับ
อืมมาขาวแล้วนี่
ขาวครับ
บ่มี มันทำเลยมันเหลือมงด
นี่ครับ นะครับโอ้นะครับถือว่าหมาอยู่ครับ ฟังผลครับฟังผลในหอบครับพี่น้องโอ้อู้เบิ่งไงโซ่ในโบ โอ้คุณครับคุณครับขาวเลยครับ
เอาคู่บ่
ขาวผู้เลยครับ
ครับ
เบิ่งหันมาเบิ่ง โอ้ครับได้แหครับป้าครับ
ต้องกายหน่อยบ่
ไปตอง
ถ้าถือตัวใหญ่ฝั่งนี้ก็เอายากแล้วมันหนามมันแห้งเนาะ ตีเปิดเลยแหล้ว
นี่ครับ ก็ได้เรื่อยๆพี่น้อง
อืมให้มันถือซะหน้าต้น
ต้องหันต่ำตึกอีหลีเด้ต่ำเธอเดียวเลย
นะครับป้าพี่น้อง
เอาตำเธอเดียวก็ยัง หูจะวาวโลด
อากาศช่วงค่ำๆนะครับ น้ำก็ยังไหลนะครับน้ำไหลลง
น้ำใบแดง ทะแยงเยอะ
ในเขตตำบลหนองอึ่งนะครับอำเภอราษีไศลนะครับ นี่ครับปลา สวยๆนะครับพี่น้อง เป็นปลากระสูบนะครับปลาขาวแล้วก็ปลา ปีกไก่นะครับปลาเสื่อม มีทุกปลาครับทุกชนิด มีคนปลดปลาครับฟังผลกับปลดปลานะครับ อันนี้กับปลดปลาครับ ปลดปลาแล้วนะครับใส่เวลาโดนนะครับหลังจากมันถือหลายครับ ถือหลายกับปลดยากครับ อันนี้ปรากฏกับ ปรากฏกับปรากฏหลายตัวอยู่พี่น้อง อันนี้เขาว่าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ หลังจากน้ำลด เราก็มาหาอยู่หากินพี่น้อง